ฮัลโหลสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยผมจะไปหาของครับ คือแล็กแม่งดันจัดกิจกรรมตอนที่ผมกำลังแบบว่าวันนี้เป็นวันทำงานของผมไป block shot งานโฆษณาที่จะทำเร็วๆนี้ แล้วของหมดเซเว่นเลย แม่งเกลี้ยงเลยครับนั่นคือน้ำกระป๋องนี้ที่จะได้โค้ดไปเปิดกาชาปองในเกม ตอนนี้ผมก็เลยให้น้องสาวผมวิ่งหา ผมวิ่งหามาแล้วหกเซเว่นหนึ่งโลตัสนะฮะที่สยามไม่มีเลย ได้มาแค่หกกระป๋องเท่านั้น ตอนนี้ผมก็เลยจะไปที่ที่ใกล้ ตรงนี้ก็น่าจะสเตเดียมวันก็จะลองไปดูว่ามีไหม สู้ครับเพื่อกาชาปองเราในวันนี้ครับ ก่อนที่ตลาดมันจะวาย ก่อนที่ demand มันจะน้อยและ supply มันจะสูงขึ้น เราต้องรีบคว้ามันไว้ครับ ไปครับ มาถึงเซเว่นที่เจ็ดจะมีไหมหรือเปล่านะครับ ต้องลองดูนะฮะ มีไหมเอ่ย มีไหมมีไหม เฮ้ยเชิด โอ้ยมันของ พี ซี มันไม่ใช่ของ แล็กโมบายอะเอ้ย โอ้ย มันไม่มีครับ ทำไมมันมีแต่ของ พี ซี ล่ะ เราต้องถามเขาดูครับเผื่อว่าเขามีแบบ โทษนะครับ มีเรดบูลกระป๋องนี้ลงยังอะยังไม่มาเหรอครับ มาเมื่อไหร่อะครับ เขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันครับ รออะไรนะฮะ รอดูพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตลาดวายหมดแล้วครับ ไม่ได้ครับ supply มันจะสูงขึ้นและ demand มันจะตกลงครับ ของที่เราได้ในเกมจะขายไม่ออกทันทีครับนี้เป็นเรื่องที่เราต้องแข่งกับเวลาฮะ สิ่งที่เราตามหาอยู่ครับ เมื่อกี้เอิร์ธโทรมา ขอลองโทรกลับไปกัน ครับเซเว่นนี้เจ็ดทับเจ็ดผ่านไปตอนนี้ผมโทรไปหาทางฝั่งเอิร์ธ หามากี่ที่แล้ว จากทางบ้านผมที่อยู่เยาวราชสามที่ไม่มีกับหนึ่งโลตัสนะครับ เออ ทางนู้นหาไปเท่าไหร่แล้วฮะ
ตอนนี้หาไปคือทั้งหมดคือห้าเซเว่นหนึ่งโลตัสและตอนนี้กำลังหาที่หนึ่งแมคโครฮะ
ผมที่สยามสี่เซเว่นหนึ่งพารากอนแล้วก็อีกหนึ่งเซเว่นเป็นหกเซเว่นนะครับ ลงไปแล้วเท่าไหร่วะบวกเลขไม่ถูกแล้วตอนนี้แต่ได้มาแค่หกกระป๋องเอง ซึ่งพ่อผมก็กำลังไปหาให้ที่อื่นด้วยสุดอะกิจกรรมอะไรวะเนี่ยแม่งต้องนั่งมอไซค์ออกมาหาบ้าไปแล้ว กำลังอะ
ทีมงานหา
ฮะ
ทีมงานหา
ไหนตอนหน้าหน้าพี่แก ส่งทีมงานหาทุกที่
เขาบอกว่าสเตเดียมวันมีสองเซเว่นก็เลยกำลังมองหาอยู่กูได้แค่หกกระป๋องเองเอาล่ะเราแค่นี้ก่อนแต่ถ้าไม่มีจะไปหาที่ระยะใกล้เคียงโปรดทำหน้าที่ของเจ้าให้ดี May the force be with you
รายงานข่าวแค่นี้ฮะจบ
ครับไปครับหน้าม้าแตกหมดแล้วเนี่ย เจอแล้วอีกหนึ่งเซเว่นครับ เหนื่อยมากด้วยครับยิ่งกว่า cardio อีกหมอบอกว่าแผลตรงนี้อย่าให้แบบโดนน้ำนะฮะตอนนี้เหงื่อออกใช่ไหมหมด ใช่ไหม อ้าพีซีอีกแล้วอ่ะมีแค่สามกระป๋องเองด้วยจริงเหรอจริงจังเหรอเนี่ยครับโทษครับ อ่าอันนี้เข้ายังอะครับ
ยังเลย
อ๋อยังไม่มาเลยหรือว่าหมดแล้ว
ยังไม่เข้าเลยค่ะ
แล้วเข้าเมื่อไหร่รู้ไหมครับล็อตมันเข้าเมื่อไหร่อะครับบางเห็นผมเห็นบางที่เข้าแล้ว
ใช่ค่ะมันน่าจะเข้าวันนี้
ปกติเข้ากลางคืนใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับขอบคุณครับผมลืมเว้ยเซเว่นที่สยามผมลืมไปผมลืมไปดูใต้นี่เนี่ยอะไรวะตึกตึกที่ที่เขาเรียนกันอะอะไรกิจกิจอะตอนนี้เราจะกลับไปหรือว่าเราจะเดินหน้าต่อไปเอาล่ะเดี๋ยวผมไปหาเซเว่นที่อื่นต่อนะครับเซเว่นที่ เท่าไหร่แล้ววะโทรหาเพื่อนครับว่ายังมีเพื่อนอยู่ที่สยามไหมเผื่อดูให้ใต้ไอ้สยามกิจให้หน่อย ลืมดูเลยว่าตรงนั้นมีเซเว่นครับ ไม่รับโทรศัพท์กู เฮ้ยยังอยู่สยามปะวะอะไรนะอยู่นนทบุรีนนทบุรีแล้วโอเคจบครับ bye ครับแค่นี้แหละครับเพื่อนผมไม่อยู่สยามแล้วครับผมนึกไม่ออกแล้วครับว่าตอนนี้มีใครอยู่สยามบ้างหรือผมจะนั่งกลับไปสยามกิจดีถ้าไม่มีแล้วผมจะไปไหนต่อเฮ้ยนี่เราต้องพยายามขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยแข่งกับเวลามากโอ้โหแล้วเดินมาก็เหมือนแบบ เจอจุดใต้ตำตออะ เชี่ย เย้ นี่เรากำลังทำอะไรอยู่ สติครับสติมีสติครับ มีเซเว่นที่ไหนอีกบ้างครับแถวบ้านก็ดูมาหมดแล้วโลตัสโลตัสแมคโครผมไม่รู้จริงๆแล้วว่าเซเว่นมันอยู่ตรงไหนอ่ะควรจะมีแอปพลิเคชันที่บอกไหมว่าเซเว่นอยู่ตรงไหนผมให้ ไลน์ แมน ไปซื้อได้ไหมระหว่างที่นั่งจะนั่งมอไซค์กลับสยามกิจนะครับตอนนี้เราเจอเทสโก้โลตัส เราก็จะวิ่งเข้าไปดู ว่ามันมี หรือเปล่านี่เรากำลังทำอะไรอยู่ครับเรากำลังทำอะไรอยู่ go โลตัส ซุปเปอร์ ซุปเปอร์โอ้เชี่ยแล้วมันใหญ่มาก oh my god โทษครับพี่ ตรงที่ขายน้ำอยู่ไหนครับ น้ำกระป๋อง
น้ำกระป๋องด้าน
อ่าเรดบูแช่เย็นฝั่งนู้นขอบคุณครับ ไหนวะเหี้ยเจอแต่ผ้าอ้อมเด็ก ไหนน้ำกระป๋องกู โอ้เจอแล้ว โลตัสไม่มีเหรอน้ำไม่มีขายน้ำเลยเหรอ ไม่แล้วโซนขายน้ำอยู่ไหน
ขายเป็นแพ็คเหรอ
แยกทั้งแยกทั้งแพ็คอะครับ
แยกไม่มี
แล้วเป็นแพ็คอะ
ได้ด้านหลัง
ของค่ะ เชี่ยนี่ไง แล้วไหนอะเป็นกระป๋องอะ ตอนนี้ผมต้องการ support มากเลยครับ เจอแต่ขวดนะครับ มีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีคนตอบรับเลยครับต้องหาเองเหรอ มีมีน้ำกระป๋องเนี่ยครับเลสของเรดบูมีแต่เป็นขวดแก้วเหรอ
มีพี่ผมเติมของไม่เคยเห็นเลย
ลืมว่า ยังไม่ได้มาดูที่นี่ วนไปวนมาครับเพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไรขอให้มีเธอขอให้มีเธอพยายามเบอร์นี้แล้ว สาม อ้ายไม่ใช่อ่ะ เสียเที่ยวครับมาเสียเที่ยว ไม่มี ผมจะกลับไปดูไอ้ที่ที่ผมได้มาหกกระป๋องผมจะแอบเข้าไปดูใหม่แต่ว่าเขามีหลังร้านแล้วเขามาเติม แล้วผมก็กลับมาเสียเที่ยวครับ ก็ไม่มีจริงๆแหละ ก็คงได้หกกระป๋องที่หกกระป๋องแรกที่ผมได้ไปแค่นั้นนะฮะไม่รู้ว่าฝั่งนู้นเป็นยังไงบ้างแล้วเหมือนกัน
มาทำอะไรที่นี่ เทสโก้ก่อนแล้วแมคโครก่อนแล้วฟู้ดแลนด์ก่อนแล้วไม่เจอ
บอกมันกลับบ้านเถอะ
ผมเจอเซเว่นระหว่างทางครับผมเลยบอกให้วินมอไซค์ว่าแวะหน่อยครับ เนี่ยครับหมวกยังติดอยู่บนหัวเลยครับ มีเรดบูไหมครับกระป๋องครับแบบนี้ครับ ยังไม่ลงเหรอครับ มาดูด้วยตาตัวเองครับ ผมสาลงจากมอไซค์ เฮ้ กริบมากครับ ทำไมชีวิตมันเศร้าอย่างเงี้ยล่ะครับ คือถ้าจัดกิจกรรมเนี่ยก็ช่วยลงให้มันทั่วถึงหน่อยได้ไหมช่วยลงให้มันทั่วถึงหน่อยได้ไหม นี่ผมเซเว่นที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยโอเคผมจะกลับไปที่มอไซค์ ขับไปต่อครับไปครับ
ตามหาอะไรเนี่ย
ตามหา เลสน้ำกระป๋องในเซเว่นพี่มันแจกของ
ได้ปะล่ะ
ได้มาแค่หกเองพี่
เป็นของอะไรอ่ะ
ของในเกมพี่ มันมีเซเว่นตรงไหนนี่ไงเอาลงมีเซเว่นครับ ไปสิครับรออะไรครับตามหาตามหา ไปหาหมวกกันน็อกนี่แหละครับ ขอสักกระป๋องก็ได้ก็ยังดี
ใช่
พี่มีข้างหลังไหม
ไม่มีครับไม่มีข้างหลังมีแค่นี้เลย
มีแค่นี้เลยมันลงเมื่อไหร่พี่
เมื่อคืนนี้ของมันไม่เข้าเพราะว่ามันหมดจากดีซีทางมันไม่ส่งของ
อ๋อข้างหลังก็ไม่มีแล้วเหรอ
โหยหาความรักความเมตตา
ให้สั่งให้สั่งเซเว่นว่าอะไรนะครับ
เซเว่นใหญ่
มีแต่มันไม่รับ
บอกมาโทรบอกเขาจองของ
ไอ้โลกอะ ดูหน้าตัวเองซะก่อนเหอะกลับบ้าน
อยู่บ้านแล้ว
เอาโอเคแล้วไป
กลับมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่มีหนึ่งคนที่ไปตามไปช่วยตามหาเรดบูลกิจกรรมแรก ได้ตายจากไปแล้ว เรียบร้อยครับตอนนี้ก็คือไปมาทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะไม่รู้
ฝั่งฝั่งเนี้ยแปดที่เจ็ดเจ็ดหรือแปดที่นี่แหละประมาณเนี้ย
นั่นแหละครับทั้งหมดก็ขึ้นมาทั้งหมดที่นี่นี่เลขจำนวนนี้คือนับไม่จำไม่ได้แล้วอ่ะ
ตีแค่จะออกจากบ้านยังขี้เกียจเลย
เออ นี่แบบว่าวันนี้แบบเหมือนวิ่งมาราธอนสุดๆเลยนะฮะกับกิจกรรมที่เขาตามหาแล้วได้มาหกกระป๋องแรก ที่ไปเจอที่สยาม
นี่ไม่ได้เปิดด้วยใช่ไหม
ยังไม่ได้เปิดด้วย
ลุ้นลุ้น
เรามาลุ้นกันว่าไอ้เฮียแค่หกกระป๋องนี้จะได้หรือเปล่าคือมันหมดจริงๆที่เอิร์ธไปก็บอกว่ามีคนไปถามสามสิบรอบใช่ไหม
โอ้มีถามแบบเป็นสามสิบรายคือ
ถามว่าเขาถามว่าอะไรนะ
มันตลกตรงที่ว่าพอเดินไปใช่ไหมเราเหมือนยังจำหน้าตาไม่ได้ว่าพอยังยังหาไม่เจอใช่ปะก็แบบเฮ้ยมันเป็นขวดหรือเป็นกระป๋องมาแบบพี่ก็เดินมาข้างหลังอะไอพี่ที่แบบพนักงานเดินแบบไม่มีครับไม่คุยกับกูมั้ง
ยังไม่ได้พูด
เพราะกูไม่ได้ถามกูไม่ได้ถามกูยังไม่ได้ถามใครเลยไม่มีครับเราก็อะไรวะ ที่แมคโครไม่มีขายเป็นกระป๋องครับกูบอกว่าหันไปถามไปถามอะไรนะครับแบบว่า Ragnarok M ใช่ไหมครับ เออครับเขาบอกว่าอ๋อที่แมคโครไม่มีขายครับบอกว่าทำไมพี่ทำไมถึงรู้ครับเขาบอกว่าวันนี้ผมโดนมาประมาณสามสิบกว่ารายแล้ว
จริงๆแล้วนะก็อาจจะหมดไปที่นะครับคุณ อากินอสนะครับโอฟาเรลนะฮะ คุณเหมาหมดแล้วเรียบร้อย แบ่งมาให้ผมสักสิบยี่สิบกระป๋องก็จะเป็นบุญมากเลยจริงคือวันนี้มันต้องสู้กับ timing ครับเขาตอนนี้คือเป็นวันของการที่ demand สูง supply ยังน้อยอยู่ถ้าเกินวันนี้ไปตลาดอาจจะวายแล้วฮะเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องของวันอื่นอาจจะขายไม่ออกแต่ไม่เป็นไรครับคือมีรุ่นพี่ในมิติกอยู่หนึ่งใจดีนะครับผมไปเหมาแล้วตอนนี้ยังวิ่งตามซื้อให้ผมอยู่ในเซเว่นได้มายี่สิบกว่ากระป๋องเดี๋ยวไปลุ้นอีกทีหนึ่งอ่ะมาหกอันเรามาช่วยกันลุ้นดีกว่าครับว่า
มีใคร
จะเป็นยังไงกระป๋องแรกมา กระป๋องแรกครับผม
มันต้องได้อะไรยังไม่รู้เลย
มันจะต้องได้หมวกหมวก
หมวกรูปหมวกหน้าตาเป็นยังไง
ได้หมวกมาแล้วเว้ย
ก็ไม่ต้องแล้วดิ ยี่สิบกระป๋องแล้วไม่เอาแล้วดิ
ตัวละไม่ยิ่งได้เยอะเรายิ่งได้กำไรอ๋อ
อ๋อ
มานะเอ้าแล้วก็เนี่ยได้ขวดมาโอ้กระป๋องแรกเทพกระชับปองจริงๆเลยฮะอะไรอยากลองเปิดไหมอ่ะให้ให้กด
อ่ะเปิดก่อนกระป๋องสองมักจะไม่ได้
นี่กับไม่เมื่อกี้เปิดไม่ได้แล้วกระป๋องสอง
อ่ะโอเค
กระป๋องสาม ไม่ได้ครับ
ต้องได้กระป๋องที่ห้าไหม
โอเคอ่ะยังอัดอยู่ปะวะโอเคยังอัดอยู่
มันต้องได้กระป๋องที่ห้า
โอเคกระป๋องที่ห้าอันนี้นะมามาพร้อมไหมหนึ่งสองสาม
อันนี้ได้ชัวร์
เชี่ย ขอนิ้วหน่อยขอยืมนิ้วหน่อยนิ้วมืออันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้ากดให้โดนอีกกดให้โดน
ขอนิ้วกลางเอานิ้วกลาง
กดกด กดกดยุสกดยุสกดยุส เราจะไม่มองเราจะไม่มอง แต่มองไหมถ้าแบบมองมันต้องแบบนึกถึงนึกถึงหมวกไว้นึกถึงหมวก เกลือจ้า
เฮ้ยแต่ว่าเปิดได้อันแรกนี่ก็โหดแล้วนะ
หนึ่งอันตอนนี้ราคามันอยู่ที่ หก เอ็ม ครับก็จะขายเลย
เปิดมาแรกได้เลยอ่ะ
มีคนเปิดห้าสิบสามกระป๋องแล้วไม่ได้อะ อืม
กระป๋องแรกได้เลยไอ้แค่อย่างกับโม้อะ
เออไหนอย่างโม
อย่างกับแบบว่าเหมือนโม้เหมือนตัดต่ออะ
นั่นแหละครับก็กิจกรรมวันนี้คือจริงๆวันนี้ไปทำงานเว้ยแล้วก็แบบเพิ่งรู้ตอนที่กำลัง block shot โฆษณาเสร็จแล้วแบบ เชี่ย มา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 ทำไมตอนนี้ เข้าใจป่ะ
แบบอยู่ดีก็โดนแบบโทรสั่งมาด่วนมึงอยู่ไหนกูก็เนี่ยอยู่ที่ตรงตรงหน้าร้านไปเซเว่นด่วนไปซื้อเอ็มร้อยไอ้ซื้อเรดบูลซื้องงซื้อทำไมอยู่ดีก็อยากกินยาชูกำลังมาเอาห้าสิบขวดยาชูกำลังห้าสิบขวด ไม่บอกไม่กล่าวไม่อะไรทั้งสิ้นไม่มีเหตุผลนะเอ้ยตอนนี้เอ้ยกูมีตอนนี้ Ragnarok มีไม่มีมึงไปเซเว่นด่วนยาชูกำลังห้าสิบขวด
นะฮะก็ดีใจด้วยคนที่ไปหาซื้อวันนี้ได้นะครับผมแล้วก็ใครเปิดได้ก็คงกำไรวันนี้ไปนะครับ
ตอนนี้ happy ใช่น้ำเสียงนี่ happy เปิดมาอันแรกได้
หกอันได้ใบหนึ่งก็ยังโอเคแล้วอะนะ เหนื่อยสภาพน้องสาวผมครับ นั่นแหละครับก็ Ragnarok M ครับกับการตามหากาชาปองวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับเป็นการถ่ายคลิปที่แบบด่วนมาก
ไม่ ขอบคุณน้องๆสิที่ไปตามหาไม่ใช่ขอบคุณที่ติดตาม
ถึงแม้จะไม่ได้สักกระป๋องเดียวก็ตาม
ไม่ได้สักกระป๋องก็
ได้หกกระป๋องมา
ให้ความพยายามแล้วกัน
โอเคครับก็ขอให้ทุกคนตามหากันได้พรุ่งนี้ผมคิดว่ามันน่าจะลงเซเว่นในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ติดตาม channel ด้วยนะครับ ไปละบาย